สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kafae กาแฟสีเข้ม Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ EP 4นะคะ ที่อ่างเก็บน้ำแม่ต๊ากนะคะอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ทำมาเป็น EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับชม EP ที่ 1 2 3 ก็ฝากทุกคน <laughs> รับชมเป็นกำลังใจให้พี่แฟร์คนสวยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อีกด้านหนึ่งนะคะของบริเวณอ่างเก็บน้ำแต่ว่า น้ำมันจะน้อยอยู่ ไม่แน่ใจว่าน้ำน้อยป่ะช่วงนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบแห้งๆเป็นพื้นดินแบบ แตกๆแห้งๆประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆชายเลนนะคะ ทุกคนคล้ายๆชายเลนเนาะ ริมน้ำนะคะ พระอาทิตย์ของเราก็ยังอยู่ด้านนู้นนะคะ นี่เป็นพระอาทิตย์ที่พี่ทำคลิป ตอนพระอาทิตย์ขึ้นไปเป็น EP ที่ 3 ที่ผ่านมานะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 4 นะคะ พระอาทิตย์ของเราก็ยังอยู่ให้ยนโฉมอันงดงามอยู่นะคะ <laughs> ก็จะพามาดูมันมีเกาะเล็กๆ เป็นเกาะกลางน้ำด้วยนะคะ ทุกคนนะ <laughs> เป็นดินเนาะ บริเวณนี้เห็นน้องยุพินบอกว่าเป็นทุ่งนามาก่อนนะคะ แล้วรัฐบาลซื้อนะคะ มาทำเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เนินดินหรือเป็นอะไรนะคะ ทุกคนเป็นเนินดินโผล่มาอยู่กลางน้ำนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านคน เราอยู่กัน EP 4 นะคะ EP ที่ 4 นะคะ ที่อ่างเก็บน้ำนะคะโอ้ยพี่ซูมไปเยอะ นี่นะคะ มันจะเป็นเกาะเป็นเกาะกลางน้ำอยู่แบบนี้นะเกาะเล็กๆนะคะ เป็นเกาะเล็กๆพระอาทิตย์ ของเราก็ยังอยู่ <laughs> ซูมอยู่ อันนี้พระอาทิตย์ของเรายังอยู่นะคะ ดวงใหญ่มาก ก็จะเป็นเกาะประมาณนี้นะคะอุ้ยรองเท้าเปื้อน ดินมันยังแฉะๆอยู่นะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย แฉะนะคะ ประมาณนี้ พาชมธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ บริเวณนี้ยังเป็น ธรรมชาติมากเลยนะคะ นี่เป็นเกาะ เอ๊ะเป็นอะไรนะไม่แน่ใจนะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เขาทำอะไรเปล่าตรงบริเวณนั้น น่าจะเป็นเนินเนาะเป็นเกาะกลางน้ำนะคะเนี่ย จะมีประมาณนี้ หรือว่าเป็นคล้ายๆก็ก่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โอ้โหเดี๋ยวนะคะทุกคนอันนี้จากหลังกล้องนะคะเรามองเห็นพระอาทิตย์ประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> อันนี้พี่ยังไม่ ยืนอยู่ที่นี้นะคะ ไปซูมตอนไหนแล้วนะ โอเค ในคลิปที่4 EP ที่4นี้ก็ยังมีพระอาทิตย์ได้ชมกันอยู่นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆตอนพระอาทิตย์โผล่พ้นหลังเขาขึ้นมานะคะ ชมได้ใน EP ที่3นะคะ EP ที่3ที่พักเราจะอยู่ด้านนู้นนะคะที่พัก เป็นวิวนะคะวิวของอ่างเก็บน้ำแม่ตาบนะคะ นี่นะคะ นี่พี่มาถ่ายอีกด้านหนึ่งเนาะอีกด้านหนึ่งนะคะ อยากบอกเธอ สวยพระอาทิตย์ยังสวยอยู่นะคะทุกคน นี่เป็น EP ที่4นะคะ เดี๋ยวจะเขียนว่า มี EP 1 2 3 4นะคะจะเป็นบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำนะคะที่ อ่างเก็บน้ำนะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะ EP ที่4ของเรานะคะเดี๋ยวจะไปอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะใครอยากชมพระอาทิตย์ได้ใน EP ที่3แล้วก็ EP ที่4นะคะ EP ที่4ก็ยังมีให้ชมกันอยู่นะคะแต่ถ้าจะชม ช่วงพระอาทิตย์โผล่พ้นหลังเขาขึ้นมาก็อยู่ที่ EP 3นะคะ EP 3ฝากทุกคนรับชมเป็นกำลังใจให้พี่แฟร์คนสวยด้วยนะคะ บรรยากาศแบบบ้านๆนะคะธรรมชาติมาก อากาศก็ดีนะคะเมื่อคืนอากาศหนาวหนาวนะคะวันนี้ก็จะมีละอองหมอกขึ้นค่ะเวลาพูดตอนนี้ก็หมอกควันออกจากปากนะคะทุกคนอันนี้เป็นแบบ นี้เลยนะคะพื้นดินจะออกแตกๆหน่อยแตกระแหงแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอโทษนะคะเห็นเท้าเมื่อกี้ นี่นะคะที่พักอยู่ด้านบนนี้ ที่นี่มีแกะด้วยนะคะทุกคนมีเขาเลี้ยงแกะพี่เห็นอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยวขอเป็น EP ที่5เนาะ EP ที่5จะไปถ่ายแกะนะคะ วันนี้น่าจะไม่ได้ออกไป ที่ไหนนะคะเดี๋ยวก็จะกลับพะเยานะคะจะกลับพะเยา นี่นะคะ ว้าว นี่นะคะ พระอาทิตย์กระทบกับพื้นน้ำนะคะ ก็จะเป็น อย่างที่เห็นนะคะ พระอาทิตย์กระทบกับพื้นน้ำนะคะ EP ที่ 4 ก็ยังมีให้เห็นพระอาทิตย์สวยๆอยู่นะคะ EP ที่ 3 ก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นพ้นหลังเขา ให้ภาพบรรยายนะคะ <laughs> พี่บรรยายไม่เก่งละ ให้ภาพบรรยายนะคะ ตรงนี้ก็สุดขอบอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหันไปทางโน้น เดี๋ยวพี่จะขอ เดี๋ยวก็ใกล้จะจบ EP ที่อีก1นาทีก็จะจบ EP ที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีไปต่อกัน EP ที่ 5 นะคะ <laughs> ยังอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ทำมาเป็น EP ที่ 3 ที่ 4 แล้วนะคะ EP นี้ EP ที่ 4 คลิปที่ 4 นะคะ ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับทางนี้เดี๋ยว จะ EP ที่ 5 น่าจะเป็น EP พาไปชมแกะน้องแกะกันนะคะ จะมีเห็นมีน้องแกะอยู่หลายตัวนะคะ จะติดแดงไหมอ่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในคอกอ่ะ จะติดแดงหรือเปล่า ติดเหลืองติดแดงไหม เราจะเดินกลับ ไปที่พักนะคะ เดินกลับไปที่พักแล้วก็รับชมพระอาทิตย์ยามเช้าไปด้วยนะคะ รับชมพระอาทิตย์ยามเช้า น่าจะ EP ที่ 3 กับ EP ที่ 4 ก็จะ ได้รับชมพระอาทิตย์ยามเช้ากันนะคะ ก็เดี๋ยว ก็น่าจะจบคลิปลงตรงนี้ <laughs> ก็กราบขอบพระคุณ ทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ เข้ามา เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ ฝากทุกๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Kafae สีเข้ม Channel ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านจากใจนะคะ ขอกราบทุกๆท่าน <laughs> ลิ้นรัว ขอกราบทุกๆท่านงามๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคน ก็อยากบอกว่า ซึ้งในน้ำใจของทุกๆคนในทุกๆวันที่เข้ามาส่งกำลังใจให้บ้าน Kafae สีเข้ม Channel ต้องกราบขอโทษหลายๆท่านที่ไม่ได้ตอบกลับ และก็ยังไม่ได้ไปบ้านของทุกคน <laughs> อย่างทั่วถึงนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ก็ 9 นาทีแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปลงที่ พระอาทิตย์ตรงนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ